สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ วันนี้นะคะ แอนนี่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การได้ทำทรานส์สะกดจิตกับครูรีนะคะ มีความรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองมีคุณค่ามหาศาลแค่ไหนที่ซ่อนตัวตนอยู่ภายใน โดยที่ไม่ต้องไปร้องขอเลยนะคะ ร้องขอจากตัวเรายิ่งเราร้องขอจากตัวเราศรัทธาในตัวเรามากเท่าไหร่นะคะ พลังแสงออร่าความอิ่มเอมใจ ความสุขความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะคะ ความมั่งคั่งในที่นี้ก็คือ มั่งคั่งจากข้างในสู่ข้างนอกคือความสุขที่แท้จริงค่ะ และยังได้ค้นพบนะคะ ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรามีค่างดงามมากมายแค่ไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะมีความสุขขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าเรามีขีดจำกัดจะถนอมวันและเวลาให้ตัวเองมีความสุขในทุกวิถีก้าว เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นทุกข์ บางวันนะคะ ถ้าเกิดเจอเรื่องราวอะไรที่มากระทบมีความรู้สึกว่าจิตตัวตนของเราเขาจะพยายามประคองเราให้อยู่ในสภาวะที่อิ่มเอมใจนะคะ และที่สำคัญนะคะ การทำทรานนี้นะคะ ครูรีนะคะ เขามีจิตเมตตาด้วยนะคะ ทรานนี้นะคะคือทรานฟรีนะคะ หากใครจิตใจแล้วนะคะ อยากจะเติมพลังกับครูรีนะคะ ครูรีน่ารักและเมตตานะคะ มีความรู้สึกว่าหลังจากที่ได้ทำอะค่ะ แอนนี่มีความรู้สึกว่าแอนนี่รู้สึก มีความสุขขึ้น คิดพูดกระทำ มีความรู้สึกว่าอยู่ในกรอบแห่งความสุข อยู่ในภวังค์ที่สงบนะคะ ถ้าเราจะเข้าสมาธิเราก็จะมีความสุขขึ้น อิ่มเอมใจขึ้น แอนนี่มีความรู้สึกว่ามัน วิเศษที่แอนนี่ได้รู้ว่าทุกวันนี้อาหารจิตของเราต้องการอะไรเป็นอาหาร ก็คือความสุข ความอิ่มเอม หัวเราะ ล่าเริง การสร้างความดี ยิ่งทำมากเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสุข ได้การตื่นรู้ก็เมื่อได้ทำทรานกับครูลีค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่แอนพูดออกมาจากใจจริง ไม่ได้มีโกหกเลย เพราะว่าสภาวะนี้ที่แอนได้ทำกับครูลี แอนมีความรู้สึกว่านั่งสมาธิได้นานขึ้น หัวเราะได้นานขึ้น บางวันถ้าแอนนี่เจอเรื่องราวที่มันไม่โอเคที่มากระทบจิตใจ จะมีอะไรคอยเตือนสติเราไว้ว่า อย่าเลย มันจะเป็นทุกข์ มันคืออาหารพิษ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วแอนก็จะไม่กล้าโกรธหรืออารมณ์หงุดหงิด เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แน่นอนค่ะว่า จิตใจของเรา จะไม่มีความสุข ถ้าเรารักตัวเรามากขึ้น แน่นอนว่าเราจะยิ่งเจอเรื่องที่ดีงามขึ้นทุกวัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็มาจากการทำทรานเพราะว่าเราได้รู้จักตัวตนของเราแล้วเราจะถนอมเขา เราจะไม่ปล่อยให้กายของเราและจิตใจของเราเป็นทุกข์แม้แต่เสี้ยวเดียว แอนนี่ขอกราบขอบพระคุณครูรีนะคะ ที่มีจิตเมตตาอาสาช่วยเหลือผู้คนนะคะ ขอให้ครูรีประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ที่มาแบ่งปันและช่วยเหลือผู้คนได้อย่างงดงาม ขอบคุณครูรีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ